สวัสดีค่ะ อุ๊ย อุ๊ยมันคืออะไรลูก ดอกหญ้าเหรอคะ แม่ขอดูผมหน้าม้าหน่อย โอเคของพันค่ะแม่ขอดูดอกผมหน้าม้าหน่อยเร็วตรงไหมแม่ตัดให้ เร็ว โอเคโอเคโอเคอะ ดอกหญ้าพันแม่ไม่ได้ดูดอกหญ้าแม่ขอดูผมนี่ไหนผมตรงไหมขอดูหน่อยยืนตรงๆ หันหน้ามา เร็วขอดูผมหน้าม้าหน่อย เฮ้ยขอดูผมหน้าม้าหน่อย <laughs> ไหนดูสิ หอมมันไม่หอมลูกมันเป็นดอกหญ้าเฉย อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะลุกขึ้นเก่งมาก เจ็บตรงไหนไหม ไหนแม่ขอดูหน่อย โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ เก่งเก่งมากไม่เป็นไรค่ะ เย้ ไหนแม่สำรวจดูซิ ไหนดูนะอุ๊ยไม่มีอะไรไม่มีแผลเลย โอ้ยเก่ง เก่งมากดูด้วยนะน้องพันเดินน่ะนะคะ ดูด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยดอกหญ้า อ่ะแม่ขอด้วย แม่ขอด้วย โอ้ให้แม่ไหมคะให้แม่ไหม ให้แม่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ดู อ่ะขอดูหน่อยขอดูผมหน้าม้าหน่อย ไม่ให้ดูเหรอ
เขียนะไม่มี
อ่ะดึงอีกดึงอีกได้ไหม ดึงอีกได้ไหม อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยแม่ปัดออกให้อะไรลูก ปัดออกเนาะ เย้ เย้ เดี๋ยวชุดนี้น้องพันธุ์จะใส่ไม่ได้แล้วนะคะต้องรีบใส่ก่อน เนาะ เราไม่ได้ไปไหนเราอยู่แต่ในบ้าน ก็ใส่ชุดสวยๆไปเลยไหนขอดูหน่อย อะไรคะ โอ้โห เต้นโชว์แม่หน่อยขอหน่อย เต้นโชว์ก่อน ตึงตึง ดึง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 ตึงตึงตึงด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 ึง เต้นด้วยดึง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  ดึง ดึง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  อุ้ยดึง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 
กิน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 
ดึงตึงได้ท่าเดียวนี่เหรอ
กินกิน
ฮะ
เวโรทาฮาลายันดูบาดูบา
โอ้โหได้อยู่ท่าเดียว
บาบาลงทายาลงกา
ได้แต่โยกซ้ายโยกขวา เฮ้ย
จะถน
เฮ้ยเกสรเหรอ เกสรเลยลูก
จะถน
เฮ้ยอันนี้สวยจัง เฮ้ย
สวย
สวยจังเลย
นี่ของพนะ
ไหนสวยจังเลย
นี่ของแม่นะ
เฮ้ยของแม่ขอบคุณค่ะ
น้อ
ขอบคุณค่ะ
มีโทรมา
อ้าว ไหนบอกว่าไม่ไหนคนมา
มีโทรมา มีโทรมานะ
ไหน
มี แม่มีโทรมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไร
มีตัวว่า
ไปเราไปเตะบอลดีกว่า
ชอบมาก มีถอมพัน
ของพัน
เป็นดอกหนอนน้องเป็นดอกพัน
โอ้โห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 ดูท่าดูท่าเธอค่ะดูท่าเธอ ดูสิไอ้ดูเข่าดูเข่าไหมแม่ปัดให้มา น่าจะถลอกอยู่นิดนึงนะคะ แต่เธอไม่รู้อ่ะมาค่ะมา เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วบายบายนาน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะเดี๋ยวล้มนะ ไป เร็วเร็ว อุ้ยน้องพันเหยียบอะไรเนี่ย ออกมาออกมาเลย เหยียบอึหรือเปล่า อึพี่ด็อกหรือเปล่า
มานี่
ไม่มีนะ ไปดูโน้นดีกว่า ไปเร็วๆเดินเดินเดิน มาเดิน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  อยู่แต่ตรงนี้เหรอเธอ เฮ้ยสวยจังเลย อ่ะตรงนี้ตรงนี้สวยจังเลยอุ้ย อุ้ยสวยจังเลย
ทำแม่
ของแม่เหรอ
ชื่ออะไรนะ
โอ้โหสวย อ่ะให้แม่อีกทีนึง
ไม่
ไม่ให้แล้วเหรอ
คน
สวยมากอู้ ฮัทช่วย โอ้ย ฮัทช่วย ดูค่ะ โอ้ เก่งมากอุ้ยใครมา อุ้ยใครมา พี่ไหม พี่จ๋าก่อน
พี่เดินดูที่
พี
พี่ตาม
่
พี่โทรถาม พี่โทรแม่
โอ้โหค่ะขอบคุณค่ะไหนดูหน้าม้าแตก
โทรแม่ ทำหน่อย
ปะ บายบายก่อน ปะเราไปดูดอกบัวดีกว่าปะพาพี่เขาไปดูดอกบัวดีกว่าปะ ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
มีถอดตับ
อ่ะ โอเคพาแม่ไปหน่อยดอกบัวอยู่ตรงไหน
มาตอนนู้น
ตรงนู้นปะ เร็วๆ เดินไปเดินไป โอ้โห ถ้าเดินอย่างนี้กว่าจะถึง ดอกบัวนะลูก ปะบายบายก่อนให้ไปดูแล้วดูท่าแล้ว ดูแล้วดูทรงแล้วกว่าจะถึง ดูค่ะ โอ้โห ไปบายบาย บาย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 โอเคโอเคไปไปไป บาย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 ค่ะบาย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  อุ๊ยพานดูใครนู่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะน้องพันก็บาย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  ไปแล้วหนูเดินนำนะคะดอกบัวอยู่โน่น โน่นค่ะ บาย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 